เขมิกา กำเนิดศรีประเดิมสวยคว้า 1 เหรียญเงินและ 2 เหรียญทองแดง ยกเหล็กเยาวชนโลก การแข่งขันยกน้ำหนักยุวชนและเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งโลกที่กรุงลิมาประเทศเปรู เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงเช้าวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โดยทีมไทยได้ลุ้นเหรียญรางวัลจากเขมิกา กำเนิดศรีเยาวชนหญิงรุ่น 45 กิโลกรัมกลุ่ม A นะครับ โดยในรอบชิงชนะเลิศครับเริ่มต้นท่าสแนทเขมิกาเรียกเหล็กครั้งแรกที่ 72 กิโลกรัมยกผ่านไปได้ครับ จากนั้นในครั้งที่ 2 เรียกเหล็กที่ 75 กิโลกรัมยกไม่ผ่าน จากนั้นครั้งที่ 3 ก็พยายามแก้ตัวครับที่น้ำหนักเดิม 75 กิโลกรัมแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับทำให้เขมิกาได้สถิติในท่าสแนทอยู่ที่ 72 กิโลกรัมได้เหรียญทองแดงนะครับประเดิมเหรียญแรกให้กับจอมพลังไทยในรายการนี้
Good lift, Kamdongsi. Loader 7.
ท่าคลีนแอนด์เจิร์กครับเขมิกาครั้งแรกยกผ่านที่ 87 กิโลกรัม ครั้งที่ 2 ยกผ่านที่ 89 กิโลกรัม และครั้งที่ 3 ครับขยับเหล็กไปที่ 94 กิโลกรัมแต่ยกไม่ผ่าน จบสถิติที่ 89 กิโลกรัมในครั้งที่ 2 รับอีก 1 เหรียญทองแดงนะครับพร้อมกับเพิ่มสถิติน้ำหนักรวมไปอยู่ที่ 161 กิโลกรัมคว้าไป 1 เหรียญเงินกับ 2 เหรียญทองแดงครับ
Good lift, good lift by
ขณะที่ฮูหยวนฮูจากจีนเหมา 3 เหรียญทองครับท่าสแนทได้สถิติที่ 74 กิโลกรัม คลีนแอนด์เจิร์กได้สถิติไปที่ 96 กิโลกรัมและน้ำหนักรวมได้สถิติไปที่ 170 กิโลกรัมนะครับก็ทำให้คว้าไป 3 เหรียญเลยนะครับทำให้ทีมยกน้ำหนักไทยครับเปิดฉากวันแรกครับคว้าไป 1 เหรียญเงินกับ 2 เหรียญทองแดงครับ
Good lift.
ก็ช่อง My Name is ครับจะรายงานผลการแข่งขันของเหล่านักยกเหล็กยุวชนและเยาวชนของไทยนะครับจากการแข่งขันรายการนี้ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์เลยนะครับก็กดปุ่ม Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ
No lift.